11 ขั้นตอนในการทำคลิปลง YouTube ให้ได้ทุกวันด้วยแอปในโทรศัพท์มือถือทำยังไงไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับ trick แล้วก็เทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมต่างๆในโทรศัพท์มือถือเพื่อยูทูบเบอร์ทุกคนครับผมจะมาแนะนำ 11 ขั้นตอนในการทำคลิปลง YouTube ในแต่ละวันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันอะไรบ้างในการช่วยในการทำคลิปลงช่อง YouTube ของเรานะครับ 1. หาข้อมูลในการทำคลิปก็เป็นอีกขั้นตอนนะครับที่พี่น้องยูทูบเบอร์หลายๆคนรู้สึกว่า มันยากเหลือเกินนะครับถ้าไม่มีไอเดียในการคิดคอนเทนต์ขนาดเราก็เข้าไปแฝงตัวในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมก็จะเข้าไปใน Facebook นะครับแล้วก็ไปขอเข้าร่วมกลุ่มต่างๆนะครับผมก็มาดูนะครับว่า คนที่เขามาคอมเมนต์ตามกลุ่มต่างๆเนี่ยเขามีปัญหาอะไรเห็นอันไหนที่เราสามารถหาข้อมูลเพื่อไปตอบเขาได้เราก็ไปหาข้อมูลเพื่อเอามาทำคลิปเนี่ยเราเอามาทำ ในมุมมองที่เป็นเรา นั่นแหละคือ ขั้นตอนที่1ก็คือหาข้อมูลนะครับแล้วก็เอามาทำกับตัวเองไงเอามาปฏิบัติกับตัวเองเราก็จะสามารถ ทำคลิปออกมาได้ทุกๆวันได้ 2. ตั้งชื่อคลิป หลายๆคนอาจจะหาข้อมูลเสร็จถ่ายอัดตัดต่อ เสร็จทำปกเสร็จตอนจะอัพขึ้น YouTube ค่อยมานั่งชื่ออะไรดีวะชื่อคลิปอะไรดีวะเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ตั้งชื่อคลิปแล้วก็ลง ซึ่ง มันก็ไม่ผิดนะถ้าคุณจะทำแบบนั้นแต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำให้คุณตั้งชื่อคลิปเป็นอันดับที่2ของการทำงานในแต่ละวันเพราะว่าการตั้งชื่อคลิปก่อนเนี่ยมันจะเป็นการกำหนดได้ว่าแนวทางของคลิปอ่ะมันจะไปในทางไหนเราจะมาเลือกพวก คำในการใช้ในการตั้งชื่อคลิปว่ามันมี keyword ที่คนค้นหาไหมไปที่ Google Trend นะครับ Google Google Trend นะครับ Google Trend เราก็กดเข้าไป Google Trend นะครับเห็นไหมเรากดเข้าไป เขาเรียกว่ามันเป็นเทรนการค้นหาใน Google นะครับ มันสามารถดูได้ว่าคนกำลังค้นหาอะไรเยอะมากน้อยแค่ไหน เราลองพิมพ์คำว่า YouTube อ่ะ เนี่ยด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นตัวกรองการค้นหาในไทยเมื่อ 12 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถไปตั้งตัวกรองได้นะครับ การค้นหาบน YouTube เมื่อ 12 ก็คือเมื่อ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการค้นหาในประเทศไทยนะแต่ว่าค้นหาด้วยภาษาอังกฤษเนี่ย เยอะกว่าภาษาไทยอีกแต่มันก็ใกล้เคียงไหมแต่ผมว่าสีเขียวออกจะเยอะมากกว่านะ เห็นไหม แสดงว่า ถ้าเราจะใช้ keyword อะไรในเกี่ยวกับคำว่า YouTube ผมจะใช้คำว่าอะไร YouTube ที่เป็นภาษาอังกฤษมากกว่า เพราะมันเป็น keyword ที่คนค้นหาเยอะ ก็จะทำให้คลิปเราแสดงผลต่อการค้นหาของคนดูได้เยอะกว่า แต่ถามว่าเราจะทิ้งคำว่า YouTube ปอปาไหมเราก็ไม่ทิ้ง เราก็เอาให้มันมีอยู่ในชื่อคลิปของเราด้วยนะครับ 3. เตรียมของในคลิป อย่างเช่น คุณทำกับข้าวทำอาหาร คุณอาจจะต้องเตรียม ผักเตรียมหมูเตรียมเขียงเตรียมเตาเตรียมกระทะนะครับในขั้นตอนที่3เนี่ยนะคุณก็ต้องเตรียม แต่สำหรับผมผมเป็นเกี่ยวกับการรีวิวแอปมือถือ ผมก็จะต้องเตรียมติดตั้งแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือทดลองใช้ดูก่อนนะครับ ก็เตรียมของ ก่อนจะมารีวิวให้ทุกคนเนี่ยผมก็ต้องค้นหาแล้ว ผมก็ต้องทำ search ของผมวิธีการทำเข้าได้ไหมบันทึกหน้าจอนะครับแอปบันทึกหน้าจอด้วยบันทึกได้ไหมบันทึกยังไงนะครับมันติดอะไรไหมนะครับก็ทำการทดสอบเตรียมของที่จะใช้ในคลิปนะครับก็คือของที่มันเกี่ยวกับคลิปนั่นเองนะครับ 4. เตรียมอุปกรณ์ถ่ายทำก่อนในการถ่ายทำได้แก่เนี่ยนะฮะไมโครโฟนแล้วก็ไฟ นะครับหลอดไฟ นี่หลอดไฟนะครับ อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะฮะมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเตรียมทุกวันถ้าเราเซตไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เซตไว้เนี่ยเราก็ต้องมาเซตอุปกรณ์ต่างๆให้เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ถ่ายทำต่างๆเหล่านี้นะครับมีความสำคัญยังไงนะครับไฟนะครับทำให้แสงมันได้นะครับแสงนะครับทำให้ภาพมันคมชัดใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายก็สามารถทำให้ ภาพมันออกมาชัดมันออกมาดูดีได้ถ้าแสงมันได้นะครับเห็นไหมโทรศัพท์มือถือซัมซุงกล้องหน้า8ล้านเองนะครับแบบว่า ภาพก็ออกมาดูดีนะครับส่วนเสียงเนี่ยผมจะเล่าเรื่องเสียงให้ฟังนิดนึงเมื่อก่อนที่ผมทำคลิปผมใช้โทรศัพท์มือถืออัดโดยตรงเลยไม่ได้ต่อไมโครโฟนนะครับก็จะทำให้เสียงมันออกแบบเบาๆแล้วมันก็ไกลๆก้องๆเพราะว่าอัดในห้องนะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ไมค์หนีบปกเสื้อนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยถนัดแล้วมันก็ดึงๆด้วยผมก็เลยเปลี่ยนอีกนะครับมาใช้ไมค์คอนเดนเซอร์แบบร้องเพลงนะดูดเสียงดีมากเวลามีรถวิ่งผ่านข้างบ้านผมมันก็เสียงดังทำให้มันมีเสียงรบกวนผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นไมค์ dynamic นะครับไมค์ dynamic เสียงรบกวนมันจะไม่ค่อยมีแต่ว่าเราต้องพูดใกล้ๆใครสนใจสั่งซื้อนะครับก็จะมีแอปพลิเคชันแนะนำอ๋อลืมบอกแอปพลิเคชันที่ใช้ไปนะครับ Lazada นั่นเองนะครับ Lazada นะก็ใครสนใจอุปกรณ์ต่างๆที่ผมใช้นะครับก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ Lazada เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ในคำอธิบายคลิปนะครับแล้ว 5. ถ่ายทำคลิป สำหรับขั้นตอนที่ 5 การถ่ายทำก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่หนักพอสมควรนะครับกินเวลาพอสมควรเลยนะครับอาจจะเป็นแล้วแต่คอนเทนต์ของแต่ละคนบางคนอาจชั่วโมงบางคนอาจจะ2ชั่วโมงตรงนี้เรากำหนดไม่ได้แต่ว่าเราก็ทำการบริหารจัดการให้มันอยู่ภายใน1วันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นคลิปง่ายๆนะแต่ถ้าเป็นคลิปยากเราก็อาจจะเกินวันก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ให้ถือมาอยู่ว่ามันเป็นขั้นตอนที่5ในการทำคลิปของ YouTube แล้วกันนะครับสำหรับขั้นตอนในการทำคลิปของผมเนี่ยตอนนี้ผมอัดวิดีโอมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ จริงๆคลิปมันยาวไม่ถึงเพราะว่าผมก็ต้องเอาไปซอยไปตัดต่ออีกทีหนึ่งแต่ว่าคลิปที่มันยาวๆมาเนี่ย ผมก็จะใช้แอป กล้องนะครับกล้องที่ชื่อว่า แอป Open Camera เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store ได้นะครับแอป Open Camera เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมมันจะเป็นแอปที่เราสามารถบันทึก ได้แล้วก็เราสามารถล็อกภาพได้ไม่ให้แสงไม่ให้อะไรมันวูบวาบเนี่ยนะมันมีรูปกุญแจตรงนี้นะครับสามารถกดล็อก ภาพต่างๆค่าต่างๆมันจะถูกล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแสงมันจะไม่วูบวาบไงเห็นไหม เมื่อบางทีมันจะแบบเจอแสงจ้าๆมันอาจจะวูบวาบอะไรเงี้ยอย่างนี้มันสามารถล็อกแสงล็อกโฟกัสให้เราได้นะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งในเรื่องของการใช้ไมโครโฟน การต่อไมโครโฟนเข้าที่ช่องหูฟังนะครับหรือว่าต่อเข้าที่ช่อง USB Type C เนี่ย โทรศัพท์มือถือบางรุ่นไม่รองรับนะครับกล้องคู่ตัวไม่รองรับเนี่ยกล้องคู่ตัวที่เป็นกล้องอันเนี้ยนะ กล้องแบบเนี้ย มันไม่รองรับไง เนี่ย ถ้าเอาไมค์มาเสียบแล้วบางทีมันไม่ดังนะครับเราจึงต้องใช้แอป Open Camera นะครับแอป Open Camera ตัวนี้เราสามารถเข้าไปตั้งค่าแล้วก็ Video Setting นะครับแล้วเราก็เลือก ไปที่ Audio Source นี่เห็นไหมสามารถเลือก External Mic ก็คือเลือกต่อไมค์ภายนอกได้นะครับก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่จะแนะนำนะครับสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือในการอัดวิดีโอแล้วก็ต่อไมค์นะครับ 6. ตัดต่อวิดีโอในขั้นตอนการตัดต่อเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนที่ใช้พลังงานมากพอสมควรนะครับก็คือใช้สายตานี่เองนะครับนั่งจ้องนั่งเพ่งเพราะว่าเราตัดต่อด้วยโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับด้วยแอปที่ชื่อว่า kinemaster นะครับผมจะใช้ kinemaster เป็นหลักในการตัดต่อเพราะว่าแอป kinemaster เนี่ยมันก็จะมีทั้งฟรีแล้วก็แบบเสียเงิน ถ้าเป็นแบบเสียเงินแบบที่ผมใช้เนี่ยนะมันก็จะไม่มีลายน้ำนะครับเราก็สามารถ ใส่ภาพใส่วิดีโอซ้อน layer ตัดต่อนะครับใส่ Sound Effect ใส่ Insert วิดีโอภาพประกอบอะไรต่างๆเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็มานั่งตัดต่อส่วนวิธีการใช้แอปเนี่ยถ้าอธิบายในคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเพราะมันเยอะมันละเอียดนะครับสามารถไปหาดูได้ใน YouTube มีท่านอื่นสอนไว้เยอะแยะมากมายแต่ว่าถ้าใครอยากให้ผมสอนนะครับก็คอมเมนต์ลงมาได้เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้อีกทีนะครับ 7. ตรวจงานครับหลังจากที่เราตัดต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็แปลงไฟล์นะครับ export ไฟล์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยวิดีโอมาเรียบร้อยเนี่ยเราก็ได้ทำการนั่งดูวิดีโอที่เราถ่ายทำไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะตัดต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งทำไมเราจะต้องมานั่งตรวจนั่งตัดต่อก็ แบบว่าตาเบลอตาลายแล้วนะครับต้องมานั่งดูซ้ำอีกแบบเป็นอะไรที่ขั้นตอนนี้มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากนะครับแต่เชื่อผมเถอะ เราควรที่จะต้องมานั่งตรวจสอบถ้าเราไม่ตรวจสอบแล้วเราอัพคลิปไปเนี่ย มันอาจจะมีบางอย่างที่เราไม่อยากให้มัน หลุดออกไปอ่ะอย่าเพิ่งเบื่อนะครับในขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ 8 ทำปกคลิป หยุดนิ้วคนดูได้ไหมมันต้องหยุดนิ้วคนดูได้นะครับหรือ ถ้ามันเป็นหน้าปกที่มันอยู่ในมือถือแล้วมันเล็กๆนะครับอยู่มุมนึงเนี่ย มันโดดเด่นพอไหมมันจะต้องโดดเด่นมากพอที่จะดึงดูดให้คนหยุดเข้าไปดูได้อันแรกแบบง่ายๆเลยก็คือการใช้ kinemaster นั่นแหละ kinemaster สามารถทำภาพหน้าปกช่องได้นะครับก็ ปกคลิปนะครับก็สามารถเนี่ยใส่รูปภาพข้อความต่างๆตัวอักษรอะไรเนี่ยนะฮะ พอเราใส่ไปนะครับ เราก็สามารถแต่งรูปภาพอะไรต่างๆได้ พอเราต้องการจะเอารูปภาพนี้เป็นรูปภาพหน้าปกคลิปนะครับให้เราทำการกดแคปหน้าจอตรงนี้ได้เนี่ย จับภาพและบันทึกเห็นไหมฮะ นี่ เราก็สามารถเอารูปภาพนี้ไปเป็นรูปภาพหน้าปกคลิปได้นะฮะ 9 อัปโหลดคลิป ผมจะแบ่งออกเป็น2 part อย่างนี้นะครับเราจะอัปโหลดด้วยแอป YouTube เลย แอป YouTube ก็คืออันนี้ YouTube เวลาเราดู YouTube นี่แหละนะครับ เราสามารถกดบวกนะครับแล้วก็อัปโหลดวิดีโอจากตรงนี้ได้เลยนะครับกดอัปโหลดวิดีโอแล้วเราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการ แล้วก็อัปโหลด นะครับแต่ตอนที่เราอัปโหลดเนี่ยเราอย่าเพิ่งตั้งเป็นสาธารณะให้เราเลือกเป็นเฉพาะฉันก่อนนะครับส่วนตัวนั่นเองนะครับเพื่อที่พออัปโหลดไปแล้วเราก็จะเข้ามาแก้ไขใน YouTube Studio ก่อนนะครับให้เราเข้าไปที่ YouTube Studio ที่เป็นรูปฟันเฟืองแล้วก็เป็นรูป YouTube เนี่ยฮะ YT Studio นะครับยูทูบเบอร์หลายๆคนก็คงจะมีติดไว้แล้วล่ะนะครับสามารถเข้าไปเพื่อที่จะทำการแก้ไข นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนหน้าปกเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนคำอธิบายการสร้างรายได้แล้วก็ใส่แท็กนะครับเราก็จะทำการเปิดเผยแพร่เป็นสาธารณะต่อไปนะครับ 10 แชร์คลิปไปยังโซเชียลต่างๆอัพคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะต้องแชร์ออกไปให้โลกรู้นะครับ
เรา
<laughs> จริงๆไม่ได้แชร์เพื่อเอายอดวิวหรือแชร์เพื่ออะไรจริงๆแล้วก็ต้องการยอดวิวนั่นแหละนะครับเราจะแชร์ไปยังกลุ่ม Facebook ต่างๆที่เรามีนะครับหรือแชร์ไปตาม LINE เพื่อที่จะให้คลิปของเราเนี่ยมันเกิดการเขาเรียกว่าอะไรความหลากหลายทางโซเชียลมีเดียแชร์ไป LINE บ้างไป Face บ้างไปตัดต่อทำ TikTok บ้างนะครับแชร์ไปนะครับหลายๆที่ 11 ตอบคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ใน YouTube Studio นะฮะเข้าไปนะฮะมีคอมเมนต์ของใครบ้างนะครับเราก็เข้าไปเลยนะครับตอบนี่ฮะเห็นไหมทำการ ตอบคอมเมนต์นะเท่าที่เรารู้อะ นะฮะ ตอบคอมเมนต์ก็จะทำให้คนดูของเราเนี่ยรู้สึกว่าเกิดการปฏิสัมพันธ์กับเราก็ทำให้คนดูอ่ะเขาติดตามดูคลิปช่องเรามากขึ้นมาดูคลิปอื่นๆของเราไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ตอบคอมเมนต์นะครับที่มีประโยชน์กับคนดูนะครับเพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนดูทำให้ YouTube ดันช่องเรามากขึ้นนั่นเองนะครับ จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 11 ขั้นตอนในการทำคลิปลง YouTube ภายใน 1 วันด้วยแอปมือถือนะครับมีแอปอะไรบ้างนะครับลองไปไล่ดูนะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับมือใหม่หรือมือเก่านะครับที่ต้องการทำ YouTube ให้ได้ทุกวันวันละ1คลิปทุกๆวันนะครับมันมีขั้นตอนอะไรบ้างอะไรยังไงยากไหมยากเหมือนกันนะวันนี้ผมก็ได้คลิปเดียวคลิปนี้แหละนะครับถ่ายอัดตัดต่อนะฮะ ก็ ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะถ้าชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ รับชมข่าวสารจากช่อง TWD creater ก่อนใครนะครับจะได้ไม่พลาดเนาะวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ